โค้ชเอนจอยค่ะ มีคนถามมาค่ะว่าสงสัยมากเลยค่ะว่า ไม่มีทุนเลยจะทำออนไลน์ได้ไหม การที่ไม่มีทุนเลยนั่นหมายความว่าเราอาจจะเคยมีเงินเดือน เราอาจจะเคยทำงานอย่างอื่น อาจจะเคยเป็นแม่ค้า หรือว่าอาจจะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นไม่มีทุนทำออนไลน์ได้ไหม ได้สิคะ เพราะว่าการทำออนไลน์ไม่จำเป็นต้องลงทุนค่ะ ถามตัวเองค่ะ อย่างโค้ชเอนจอยนะคะ เข้ามาในโลกออนไลน์นะตรงนี้ ตอนแรกเลยมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดิมค่ะ เครื่องเดียว แล้วเราก็มาศึกษามาเรียนรู้ ทีนี้ตอนที่เรามาศึกษาเรียนรู้เนี่ย มันก็หมายความว่าสิ่งที่เราต้องมีคือมีเวลาก่อนค่ะ ทุนที่ต้องให้คือเวลา โค้ชเอนจอยให้เวลากับการศึกษาแล้วก็การค้นคว้า ถามแล้วก็ดู แล้วก็พยายามเข้าไปว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเราขาดอะไร ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะลงทุนอะไรให้ลงทุนกับตัวเองก่อนในเรื่องของการหาความรู้ เพราะฉะนั้นก็คือเข้าไปหาว่าใครที่จะสามารถที่จะให้แนวทางหรือไกด์อะไรเราได้บ้าง โชคดีว่าเราได้เจอเพื่อน ซึ่งเพื่อนมีความรู้ทางเรื่องนี้พอพอสมควร แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้เงินทุนในการที่จะลงทุนทำอะไรกันเลย เราเข้ามาเรียนรู้โดยการเข้าไปเรียนคอร์สฟรีค่ะ แล้วก็ค่อยๆศึกษาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าการที่จะลงทุนเรายังไม่ได้พูดถึงเงินลงทุน เพราะว่าอย่างแรกที่คุณจะต้องลงทุนนั่นคือเวลา แล้วก็ลงทุนด้วยตัวคุณเองในการที่จะลุยเข้าไปศึกษาเรียนรู้ว่าตกลงแล้วคุณต้องการที่จะไปในทางไหนเส้นทางไหน เพราะว่าในออนไลน์มีอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะทำอะไร เช่น อยากจะเป็นแม่ค้าเราจะไปเส้นทางไหน อยากจะเป็นครูจะไปเส้นทางไหน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเงินเข้ามาในโลกออนไลน์แล้วจะทำยังไงได้บ้าง อย่างที่โค้ชจอยทำตอนนี้นะคะ เราเริ่มต้นจากการที่เราไม่มีความรู้เราลงทุนกับตัวเราเองก่อนในการเรียนรู้ในการหาโค้ชนะคะ แล้วก็เริ่มศึกษาเริ่มดูว่าจากที่เราเคยมีโทรศัพท์เครื่องเดียวออนไลน์เนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง เราก็ตัดต่อคลิปวิดีโอค่ะทำคลิปวิดีโอเป็นแล้วทำคอนเทนต์เป็น แล้วก็สุดท้ายเราก็มาไลฟ์สดค่ะ พอเราลองไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บเนี่ยถามว่าณตอนนี้สิ่งที่เริ่มจากการที่เราไม่มีคำว่าไม่มีมันจะสกัดกั้นทุกอย่างที่จะทำให้เราไม่กล้าก้าวค่ะ สิ่งหนึ่งสุดท้ายณตอนนี้คำว่าไม่มีไม่เป็นปัญหาอะไรเลยค่ะ เพราะว่าในตอนนี้สิ่งที่มีคือคลังความรู้แล้วก็เรามีโค้ชมีครู มี mentor ที่สามารถที่สามารถที่จะไกด์เรานำเรา แล้วก็แนะนำว่าเราจะทำอะไรต่อไปต่อไปต่อไป ตอนนี้ระยะเวลาที่โค้ชจอยเข้ามาอยู่ณตอนนี้นะบอกตรงๆค่ะว่าความรู้เพิ่มเติมทุกวันเพราะไม่เคยหยุดเรียนรู้เลยคำว่าไม่มีต้นทุนเป็นศูนย์เลยเนี่ยสำหรับโค้ชจอยแล้วไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับทุกคนเหมือนกันนะคะ ให้กำลังใจค่ะโค้ชจอยนะคะจาก Success Station นะคะ ทุกคนมีความสำเร็จระหว่างทางอย่าลืมมีความสุขไปด้วยนะคะ โชคดีค่ะ